วันนี้มีลูกมือสองคน มีลูกมือตัวเล็กๆตัวเปียกเปียกเปียก กระจิบจิบจิบ
โอ้
หมดหรือยังหมดดูดีๆโอ้หมดแล้ว โอ้คือเคลียร์เก่งเหรอเบิดแล้วบอก
นี่เด้นี่
โอ้เบิดแล้ว เดี๋ยวอีกฟัง วันนี้เมนูอ่อมปูนะครับ วิถีลูกทุ่งนะครับ ผมกินง่ายอยู่ง่าย เอกพลกับหลานน้อยสองคน หลานแมงกะบี้ กับหลานเขียวเหียนเอา นะ หลานซอยเป็นลูกมือ ขั้นตอนการอ่อมอีปูก็คือ ขั้นตอนแรกเขาก็ไปขุดอีปูมา เดี๋ยว
ตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองเขาก็มาแกะดองกับปูออก แล้วก็เคลียร์เอาแต่มันกับปูเอ้ยมันจะนี่อ่ะนี่
ยาอยู่
<laughs> เห็นบอกมันอ้าปากโอ้มันอ่างามมือ เดี๋ยวเบิ่งเด้อมันสิหนีบไหมเห็นบ่เนี่ย
นี่
นะ ไหว โอ้ย เขาก็แกะเอาน้ำมันมันเหลืองๆโอ้มันคือเก่ง นี่เอา ใช้ก่อน บานี แกะมันแล้ว เฮากะ อ่ะรู้
ขั้นตอนต่อไปจะ
นี่มันเฮากะเคลียร์ออก เคลียร์ออกเพื่อว่าเอาไว้ไปคั่ว คั่วใส่น้ำนิดหน่อยให้มันแตกมัน มันจะแตกมันออกเหลืองอลามทีนี้เราก็
เอว
ใส่พวกผัก
อะไรพวกนั้น
ลงไป นะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ อ่อมปูนี่ไม่ได้ทำได้ง่าย ๆนะครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ยากมาก เพราะว่าปูแต่ละตัวมันเขาจะไม่เยอะนะครับ เราต้องใช้ความพยายาม และเราก็ต้องมีลูกมือตัวเล็กๆ ลูกมือคนหนึ่งก็ชื่อว่า
ไม่ใช่ขี้เจียมนะ
ไม่ใช่ขี้เจียมมนุษย์คนนี่แหละ ลูกมือตัวหนึ่งก็ชื่อว่าแมงกะบี้นี่ตัวนี้แมงกะบี้ ตัวนี้ แมงกำยัง ตัวนี้แมงแค่เหี้ยน เคลียร์อัน
ตาย
เอาเคลียร์ออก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 
โอ้ก็หมดแล้วเลย
เคลียร์ออกประเทศนี้เขาก็
โอ้อุ๊ย
เดี๋ยวค่อยติดไฟติดเตานะครับ เดี๋ยวแกะดองให้ อ้าว แล้วก็เราก็เหลือตัวมันไว้เอาตัวมันใส่นำ เวลาเราแกงอ่อมเราก็เอาตัวมันใส่ด้วย อ่ะ วันนี้ลูกมือเราขยันมากลูกมือขยันมาก
นี่ทำไมมัน ไม่
เดี๋ยวโตขึ้นเขาก็จะเป็นกุ๊กในภัตตาคารที่ ภัตตาคาร5 ดาว อาจจะได้เป็นกุ๊กโรงแรมแชงกรีล่าก็ได้ หรือว่าโรงแรมฟอร์จูน ก็ได้ ไม่แน่ แต่ว่าที่เราเหลือไว้บ้างเพราะว่าเราจะเอาไว้เอาตัวมันใส่นำ มีปูอีกแล้ว นี่เราเขี่ยออกนะครับ
อุ๊ยแม่ไม่ยังดินอ่ะ
อ่ะ เคี่ยวให้เบิร์ดด้วยหนู อันที่เหลืองๆคือมันเราเขี่ยออกให้หมดเลย ทีนี้พวกเอิกมันนี่นะครับ หมายถึงเอิกมันนี่ตัวนี้อย่างนี้นะเอิกกระปูเนี่ยนี้เราก็จะไปตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดทีนี้เราก็จะ
เขาจับ
ปั้นเอาน้ำมันเนี่ย ปั้นเอาน้ำมันเนี่ยเพื่อมาอุนะครับมาอุ กับน้ำมันเหลืองๆเนี่ยเพื่อให้มันแตกมันออกนะครับ แล้วเราค่อยใส่ผักนะครับเราไม่ทิ้งนะครับอันนี้เราจะไปโขลก นะครับ
ครู
นี่คือขั้นตอน
เป็นวัด
โขลกแปลว่าต่ำ
เขาจะตำ
หนูจะเป็นคนตำบอก
เขาจะตำตำผม
โอเค
เขาจะตำ
โขลกก็แปลว่าตำนั่นแหละ
ปะโคหัวอยู่
อันนั้นเขาเอิ้นบักกอก <laughs> มันบักโขกหัว
ยังตายอยู่ไหมยังมีชีวิตไหมตัวนี้เนี่ย
นะ
จิ้มหัวมันใส่
เดี๋ยวไหนหนูเอากระดองมา
จิ้มหัวมันเอาซะเลย ทำไมมันยังมีชีวิตสงสัยแท้
ตอนนี้แม่ครัวตัวเล็กเรากำลังขมักเขม้นกับการเขี่ยมันปูนะครับ นี่เราดูนี่มันปูที่เขี่ยได้นี่จะสีเหลืองๆนะครับ น่าอร่อยมากอย่างนี้เราก็จะไปอุกับไอ ตัวอกของปูเนี่ยนะครับ ที่โอ้ เก่งเก่งเก่ง มันก็พอเราไปอุทีนี้โอ้ยเดี๋ยวค่อยดูสีสันนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนอันนี้ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการแกะ แม่ครัวเฟรม
นี้ซะ นี้
อันนี้แม่ครัวเฟส
นี้ นี้ หน่อย
อันนี้แม่ครัวสองแม่ครัวนี่เขามีกิจการหมูกระทะอยู่ที่กรุงเทพ
เป็นไงซะ
ชื่อร้าน หมูกระทะ
เฟเฟหมูกระทะ
เฟสกับเฟรมนะครับใครผ่านไปแถว กระทุ่มแบนคลองมะเดื่อ
โอ้
คลองมะเดื่อเขายังไง
ย
คลองมะเดื่อนะครับ ก็จะมีร้านหมูกระทะของเขา
ทำไมมัน
ตัวเล็กๆนี่นะฮะของเฟสกับเฟรม อันนี้มัน
โอ้ลุงเอกมีการดมด้วย
เราต้องพิสูจน์ว่ามันสดไหมที
ต้องเอาแต่ที่มันสดๆใช่ไหม
ใช่เอาที่มันสดๆเราเหลือกี่ตัวเหลือ
ลุงเอกไปอีหลาไปใส่ลุงเอกเอกจะตำเอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เหลือ12ตัว12ตัวนี้เรา
โอ้สอง
เอาไว้ใส่เป็นตัว
อ๋อลุงเอกเมื่อกี้สองตัวนี้มันกัดกัน
นะครับ เอาไว้ใส่อ่อมเป็นตัว ครับ
มันกัดยังมันกัดกันเหมือนกับอัน
ให้หนูเขี่ยนะครับให้หนูเขี่
เหมือนกับ
ยแล้วทีนี้ลุงจะ
อุ้ยอากาศอากาศเด้
ไปหาโคกมา ให้หนูเป็นคนโขลกนะ
เอ้ยอากาศ
รู้จักโขลกไหม โขกแปลว่าอะไร
โขกก็แปลว่ามะกอกใส่หัว
โมแมนโขกโมแมนแปลว่าประกอบใส่หัว
กอกลงหัว
โขกแปลว่าตำ
หัวแล้ว
โขกแปลว่าตำ
โขกมันก็แปลว่า
หนูเฟรมรู้จักโขกไหมโขกแปลว่า
มะกอกใส่หัว ตามแม่ปิ๊กก็เคยเว้าให้ฟัง
ตำเนี่ยเห็นว่า หนูเฟรมยังหัวใจว่าโขกแปลว่าตำ หนูเฟรมรู้จักคำว่าโขกไหม
แม่ปิ๊กเคย
แปลว่าอะไร
ตำ
ไม่ใช่ประกอบใส่หัวอย่างนี้หรอ เดี๋ยวลุงไปเอาโคก
กับแม่ปิ๊กเคยเว้าให้ฟัง
มาก่อน ดูมันปูเหลืองๆน่าอร่อยนะครับ
หมดแล้วใช่ไหม มันชิมได้อยู่บ่เพราะว่าแค่นึงเด้อ ลูกเอกเอาอีกว่า โอ้หยุดดิ้นแล้วก็จะเสียวแท้ นี่ไป อิ้ว ขอตาม
อา <chuckles>
นี่โขลกแปลว่าอย่างนี้
จะตามไปล้างมือก่อน
อันนี้เราเก็บไว้ก่อน นี่คือขั้นตอนการ ทำอ่อมปูนะครับผมสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับวันนี้วิถีลูกทุ่งนะครับเอกพลมนตรการนะครับจะทำเมนู แกงอ่อมอีปูหรือคือนะครับหรือกระปูนั่นแหละครับ ทีนี้เราแกะมันออกแล้ว พวกอกปูนี่นะครับ เราก็จะมาโขลกนะครับเพื่อคั้นเอาน้ำ อายิบใส่ลูก เพื่อคั้นเอาน้ำแล้วมาอุให้น้ำมันปูเนี่ยแตกมันออกนะครับ ตำดีๆนะลูกมันจะฟ่งใส่ตานะ ตำดีๆลูกตำดีๆตำดีๆตำดีๆ ตำดีๆ ตำดีๆ
รู้สึกตอนตำเหลนมัน
โอเค
เบามากเลย
โอ้นี่สิคืออ๋อบอกว่าเบิด
มีกระเป๋าคือกัน
โอเคให้ โอ้ยย่านอันนี้ความเอามาไว้ที่ก่อน ถอยตูดหลบหลังไปนิดนึง พอ อันนี้คือผักนะครับ อันนี้คือหอมแดงนะครับ
ตามเด้อ
ต้นหอมแดงเพื่อว่าเราจะมาใส่อ่อมอีปูนะครับ อันนี้ต้นหอมแดงล้างแล้วแต่เรายังไม่ได้ตัดนะครับหอมแดงนะครับ
จ้ะ
อันนี้คือผักชีนะครับผมผักชีสวน นะครับผมเราปลูกเองไม่ได้ฉีดยานะครับ
ตามเด้อ
แล้วก็
พอ ตอนนี้
จะมี อันนี้ใบแมงลักหรือผักอีตูนะครับอันนี้ผักอีตู ใบแมงลักนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ล้างเดี๋ยวเราทำการล้างก่อนครับ แล้วก็ อันนี้จะมีนะครับ จะมีแคนะครับ แคบ้านนะครับ ดอกแค ดอกแคนี่เราจะได้รสชาติหวานนะครับ ผมเรามาใส่อ่อมปูนะครับ แล้วก็เราจะมีผักขม
จะลงไป
นะครับ ผักขมเราก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้ผักขม
เมื่อไหร่
มีผักขมนะครับ เราจะล้างนะครับ ใส่ผักขม สรุปคือมีผักขมใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมแดง ผักชี แล้วก็ ดอกแคนะครับ ผมนี่คือองค์ประกอบนะครับ
เป็นคน เดียว
แล้วก็พนักงานของเราก็มี สาวสวยคนหนึ่งชื่อแมงกะบี้นะครับ คนหนึ่งชื่อแก้วเฮียนนะครับ คนนี้ชื่อแก้วเฮียนครับ ลองอ้าปากดูสิครับ <laughs> อย่าทำให้มันหกมันเหี่ยนะทำให้มันแหลกๆนะ ทีนี้ลุงเอกจะเป็นคนดังไฟนะครับ เนี่ยครับลุงเอกเป็นคนดังนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ
เป็นคนล่า
เป็นคนดังนะ ดังไฟไง
ดังก็แบบดังทั่วโลก
อันนี้ดัง อันนี้คือจมูก โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปดังไฟนะครับผม นี่ดูในครกนี่คือนี่ครับ อันนี้คือยังไม่ละเอียดนะครับ ต้องตำให้ละเอียดกว่านี้ เพื่อเราที่จะคั้นเอาน้ำมันนะครับ โอเคนะครับผม
เมื่อยยัง เมื่อยบอกเด้อ ลูกเอกระวังมือดำเด้อ บ่ไหวบ่
ทีนี้เราก็จะก่อไฟตรงนี้เลยนะครับ
ไหว โอ้
ดังไฟตรงนี้เลยนะครับ
ขอหนีก่อนนะ
ก็ถอยหยับออกไปนะครับ อันนี้เราแนวอ่อยไฟเราก็ หันมาดูหน่อยนะครับ ฟังเสียงภาคหน่อยนะครับ ว่าเขาพากเรื่องอะไรนะครับ เขาพากเรื่องขี้กระบองหันไปดูตูดเป็ดอยู่ไม่ได้นะครับ <laughs> นอกมากกว่า นี่คือขี้กระบองนะครับ เราจะมาอ่อยไฟนะครับ ผมคือเป็นเขาจะเป็นวัตถุไวไฟนะครับ
ขี่กระบอกก็ไม่ใช่ขี่กระบอก
อ้าวเราได้ขี้กระบองแล้วนะครับ
ไปเลยทีนี้
นี้เราก็หาไฟมาจูดนะครับ ไฟก็อยู่ในถุงส่งเรานี่แหละครับ
โอ้
ทีนี้มันก็ลงนิดหน่อยนะครับ
พร้อมพร้อมทุกอย่างพร้อม
อย่างพร้อม
ถ่านพร้อมไฟพร้อม
ถ่านพร้อมไฟพร้อมคนพร้อม
<laughs> กระบอกไฟพร้อม
ไฟพร้อม เราทำแบบโบราณนะครับ ไม่ใช่ ไม่มีเตาแก๊สเตาเกิดนะครับ
โอ้ย
อันนี้คือการลมนะครับ
ทำไมต้องมีการหันไปอยู่ตรงนั้นด้วย
ลมมันพัดนะครับ
บึดบึดขึ้นไปบึดบึด
โอเคโอเคโว้ยหมอดจ่อย
โอ้ ย
โอเค
ยังไม่เสร็จอ่ะ
อันนี้เราดังไฟแล้วนะครับ
ยังไปอีกไปอีก
ไฟกำลังควนนะครับ ตำให้แหลกๆนะเนาะ ครับ ตำอีกบ่ทันแหลก
ยังไงนะ
ไฟกำลังลุกวือๆเลยนะครับ เราใช้ถ่านนะครับ ตอนนี้ไฟกำลังลุกวือๆเลยนะครับ เราใช้ถ่านนะครับ ได้การแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปหาหม้อก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราใช้แรงงานเด็กนะครับ เพราะว่าเราฝึกหัดแล้วก็เรียนรู้ให้เด็กเรียนรู้ในการทำกับข้าว นะครับ โตขึ้นมาจะได้เป็น ทำกับข้าวเก่งนะครับ แล้วก็จะได้ ทำงานโรงแรมนะครับ เป็นกุ๊กนะครับ เป็นกุ๊กโรงแรมแชงกรีล่านะครับ โรงแรมลิงนี่แหละครับ
กอริลลาก็หมายถึงลิง มังกี้สินะเป็นลิง
โชคดีวันนี้เราได้ลูกมือดีนะครับ ลูกมือขยันมาก ลูกมือเก่งนะครับ คนล้างผักก็มีนะครับ คนตำเราก็มีนะครับ คนตำก็ตำไปเรื่อยๆนะครับ
ตำจนกว่าลุงจะบอกให้หยุด เมื่อยแล้ว